สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับ ที วี หนึ่งหกเก้า นะครับล็อตญี่ปุ่นนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Just Toy ของเราด้วยนะครับ อ่ะมาดูที่ตัวโมเดลนะครับ นี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมประกอบมาเรียบร้อยแล้วนะ มีอยู่ สี่ ชิ้นนะครับ หนึ่ง ฐาน สอง เสา แล้วก็โมเดล สอง นะครับ ตัวนี้เขาจะถอดออกได้เห็นไหม นี่ครับ อ่า ก็เป็น สี่ นะ โอเคครับ มาดูรายละเอียดนะครับ นี่จะเป็นชาวบ้านของเกาะนะครับ ก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวประกอบนะครับ ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ราคาค่อนข้างที่จะไม่แพงครับ ก็ตาปั๊มอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ฐาน เออเสาเขียนอย่างนี้ครับ ส่วนฐานนะครับก็จะลิงก์กันนะครับ นี่อย่างนี้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเต็มๆจะสวยแค่ไหนครับ ไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ